อ่าก่อนจะเริ่มคลิปนะครับผมเร็วๆนี้นะครับที่สนาม Dex Skate Park นะครับผมจะมีการจัดกิจกรรม Dex Warehouse Sale ในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ธันวาคมนี้นะครับมีสินค้าลดราคาแบบจัดหนักจัดเต็มอาทิเช่นแผ่นแบรนด์ชัยครับ Dex Second P D U Chicket ลดราคาเหลือแผ่นละ เก้าร้อย บาท และแผ่นแบรนด์นอกครับผมลดราคาเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เท่านั้นยังไม่พอนะครับผมยังมีล้อ Spitfire โอ เจ Litta Bone และก็ Chuck Sheep นะครับผมเหลือ หนึ่งพัน บาท และยังมี truck Indy เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับทาง Dex กระซิบมานะครับว่านี่เป็นแค่น้ำจิ้มนะครับเพราะว่าภายในงานเนี่ยยังมีสินค้าลดราคาอีกเพียบเลย และส่วนเรื่องรายละเอียดภายในงานนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ลำดับให้ฟังนะครับผมในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับจะมีการจัดกิจกรรม Make O New ประกวดออกแบบลายแผ่นและ grip tape เป็นสไตล์ของคุณเอง ผู้ชนะก็จะได้รับรางวัลด้วยนะครับและต่อเนื่องมาเป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะครับทาง Dex นะครับผมก็จะมีการสอนสเก็ตบอร์ดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น โดยพี่ๆจาก ดี เอส เอ Dex Skate Academy นะครับผมสามารถลงทะเบียนเรียนได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง และสุดท้ายวันที่ ยี่สิบหก ครับทุกคนจะมี demo show จากทีมสเก็ตทั่วประเทศไทยนะครับผมอาทิเช่น Dex Second P D U Chicket นายไฟช็อปนะครับผมบอกเลยนะครับว่าถ้าใครเป็นแฟนคลับใครใครชอบใครนะครับผมงานนี้พลาดไม่ได้จริงๆครับและเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมยังมีกิจกรรม Lucky Draw โชคชั้นที่ สอง คุ้มแบบคุ้มสุดนะครับผมเมื่อช็อปสินค้าครบ สามพัน บาทขึ้นไป ก็จะได้จับฉลากรับของรางวัลเพิ่มเติมกลับบ้านไปอีกด้วยครับและที่พิเศษสุดๆของงานนี้เลยนะครับนั่นก็คือ เก้า บาท Hot Deal ครับทุกคนเมื่อซื้อ setup Complete Deck ภายในงานนะครับผมก็จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับแผ่นในราคา เก้า บาทนะครับหรือว่าเอาง่ายๆคือซื้อ Complete แถมแผ่นนะครับทุกคนและอีกตัวหนึ่งก็คือเมื่อซื้อแผ่นโอสคูแบนพาวหรือว่าซันตาคูนะครับก็จะมีสิทธิ์ได้แลกซื้อชักชีฟล้อพาวลูกปืนบาวสันและก็ล้อนะครับในราคา เก้า บาทด้วยเช่นกันครับทุกคนกิจกรรมภายในงานนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่บ่ายสามโมงจบสามทุ่มของทุกวันนะครับก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับเข้าไปร่วมงานที่ Dex Skate Park เยอะๆนะครับผมบอกเลยนะครับว่างานนี้สนุกแน่ๆทั้งมันทั้งคุ้มทั้งได้สินค้าติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่นอนครับถ้าใครสนใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ location Dex Skate Park ไว้ให้ด้านล่างนะครับผมแล้วเจอกันวันงานครับ อ่าก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมเร็วๆนี้นะครับที่สนาม Dex Skate Park นะครับผมจะมีการจัดกิจกรรม Dex Warehouse Sale ในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ธันวาคมนี้นะครับมีสินค้าลดราคาแบบจัดหนักจัดเต็มอาทิเช่นแผ่นแบรนด์ชัยครับ Dex Second Produce Ticket ลดราคาเหลือแผ่นละ เก้าร้อย บาท และแผ่นแบรนด์นอกครับผมลดราคาเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เท่านั้นยังไม่พอนะครับผมยังมีล้อ Spitfire โอ เจ Licta Bone และก็ Truck Chief นะครับผมเหลือ หนึ่งพัน บาท และยังมี Truck Indy เหลือ หนึ่ง พันสี่ร้อย บาทครับ ทาง Dex กระซิบมานะครับว่านี่เป็นแค่น้ำจิ้มนะครับ เพราะว่าภายในงานเนี่ยยังมีสินค้าลดราคาอีกเพียบเลย และส่วนเรื่องรายละเอียดภายในงานนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ลำดับให้ฟังนะครับผมในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับจะมีการจัดกิจกรรม Make O New ประกวดออกแบบลายแผ่นและ grip tape เป็นสไตล์ของคุณเอง ผู้ชนะก็จะได้รับรางวัลด้วยนะครับ และต่อเนื่องมาเป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะครับทาง Dex นะครับผมก็จะมีการสอนสเก็ตบอร์ดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น โดยพี่ๆจาก ดี เอส เอ Dex Skate Academy นะครับผมสามารถลงทะเบียนเรียนได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง และสุดท้ายวันที่ ยี่สิบหก ครับทุกคนจะมี demo show จากทีมสเก็ตทั่วประเทศไทยนะครับผมอาทิเช่น Dex Second P D U Chicket ไนไฟช็อปนะครับผมบอกเลยนะครับว่าถ้าใครเป็นแฟนคลับใครใครชอบใครนะครับผมงานนี้พลาดไม่ได้จริงๆครับและเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมยังมีกิจกรรม Lucky Draw โชคชั้นที่ สอง คุ้มแบบคุ้มสุดนะครับผมเมื่อช็อปสินค้าครบ สามพัน บาทขึ้นไป ก็จะได้จับฉลากรับของรางวัลเพิ่มเติมกลับบ้านไปอีกด้วยครับและที่พิเศษสุดๆของงานนี้เลยนะครับนั่นก็คือ เก้า บาท Hot Deal ครับทุกคนเมื่อซื้อ setup Complete Deck ภายในงานนะครับผมก็จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับแผ่นในราคา เก้า บาทนะครับหรือว่าเอาง่ายๆคือซื้อ Complete แถมแผ่นนะครับทุกคนและอีกตัวหนึ่งก็คือเมื่อซื้อแผ่นโอสคูแบนพาวหรือว่าซันตาคูนะครับก็จะมีสิทธิ์ได้แลกซื้อชักชีฟล้อพาวลูกปืนบาวสันและก็ล้อนะครับในราคา เก้า บาทด้วยเช่นกันครับทุกคนกิจกรรมภายในงานนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่บ่ายสามโมงจบสามทุ่มของทุกวันนะครับก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับเข้าไปร่วมงานที่ Dex Skate Park เยอะๆนะครับผมบอกเลยนะครับว่างานนี้สนุกแน่ๆทั้งมันทั้งคุ้มทั้งได้สินค้าติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่นอนครับถ้าใครสนใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ location Dex Skate Park ไว้ให้ด้านล่างนะครับผมแล้วเจอกันวันงานครับ